สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพวกผมจารย์ต้อง อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำ10 แผนสไตล์ Out Wide ที่ยืนสวยและเล่นเข้ามือประจำสัปดาห์นี้นะครับณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ 21 มกราคม 2567 นะครับก็จะมาแนะนำแผนสไตล์ Out Wide เปิดโหม่ง gaming ตึงๆครับแผนที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้ก็คือจะเป็นแผนที่เป็นแท็กติก Out Wide ทั้งหมดเลยนะครับถ้าใครเล่นเข้ามือก็เซฟไว้นะครับคลิปนี้ขอสัก 500 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง Pes Mobile ด้วยนะครับ ไปดูแผนแรกครับอันนี้เป็นแผนยอดฮิตเลยก็ว่าได้ครับถ้าใครจะเล่นแท็กติก Out Wide หรือสไตล์ Out Wide แนะนำทีมนี้ครับลาดแผน 3 3 13กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ 3 ตัวแรกก็คือ North and Central America ครับ แล้วก็ 3 ตัวที่ 2 ก็คือลีกเม็กซิโกครับกดเข้าไป แล้วก็เลื่อนลงมาหาทีมที่ 13 ครับ นะครับสโมสรนี้นะครับ สโมสร CF พาชูกานะครับไม่รู้ว่าออกเสียงถูกไหมนะครับถ้าออกเสียงไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะครับลาดแผน 3 3 13 ครับโอเคกดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ ถ้าใคร เป็นผู้เล่นใหม่นะครับถ้าอยากเปลี่ยนแผนก็กดไปที่ตัวโค้ด Change Formation ตรงนี้นะครับแล้วก็กดไปที่ Default อันนี้แผนถึงจะเปลี่ยนให้เรานะครับถ้าใครจะเล่น แท็กติก Out Wide ก็แนะนำนะครับ Formation เป็น 4-2-3-1 แท็กติก Out Wide ลาดแผน 3 3 13ไปดูแผนต่อไปครับไปดูหลัง 5 กันบ้างครับหลัง 5 สไตล์ Out Wide ลาดแผน 1 14 16กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ หนึ่งตัวแรกคือทวีปยุโรปลงมาครับให้เลือกที่ลีก ตุรกีครับกดเข้าไป เลื่อนลงมาข้างล่างครับ ก็ให้เลือกที่สโมสรนี้ครับไม่รู้ว่าอ่านว่าไงครับลาดแผน 1 14 16กดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไป นะครับก็จะเป็น formation 5 4 1 ถ้าใครจะเล่นก็แนะนำเทคนิคเอาไว้ครับถ้าใครชอบเล่นหลัง 5 formation แบบนี้แนะนำทีมนี้ครับลาดแผน 1 14 16 ต่อไปครับไปดูหลัง 3 กันบ้าง อันนี้ เป็นแผนอมตะก็ว่าได้นะครับ อยู่มาหลายเดือนมากๆเลยแผนนี้รหัสแผน 4-2-22 ครับไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ 4 ตัวแรกคือเอเชียโอเชียเนีย ต่อไปนะครับ 2 ให้เลือกที่ J League Division 2 ครับกดเข้าไป แล้วก็เลื่อนลงข้างล่างสุดครับ ให้เลือกที่สโมสรลูเอโซคูมามุโตครับรหัสแผน 4-2-22 กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ ก็กด default ไปนะครับก็จะเป็น formation 3-1-3-3 บอกเลยว่าถ้าใครคุมกองหลังดีๆ แผนนี้สุดจัดแน่นอนครับ ถ้าแบบใครสายหลัง 3 เปิดโหม่ง Gaming แนะนำแผนนี้ครับรหัสแผน 4-2-22 แท็กติก Out Wide สโมสรลุยโซคูมาบุโตครับ จัดไป มาดูหลัง 3 อีกแผนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นหลัง 3 ที่ทุกคนเล่นกันเยอะมากๆนะครับรหัสแผน 4-3-11 กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ 4 ตัวแรกให้เลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ต่อไป 3 ให้เลือกที่ไฮลักรีโวไทลีกครับ แล้วก็ให้เลือกที่สโมสรนี้นะครับสโมสรที่ 11 ปั๊บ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 นี่สโมสรนี้ครับโพลิสเทโล FC ครับรหัสแผน 4-3-11 กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ กด default ไปนะครับก็จะเป็น formation 3-4-3 แผนนี้คนเล่นกันเยอะมากๆนะครับถ้าใครสายหลัง 3 ก็แนะนำทีมนี้นะครับสไตล์ Out Wide เปิดโหม่ง Gaming ตึงๆครับรหัสแผน 4-3-11 ไปดูแผนต่อไปครับ อันนี้ก็ยอดฮิตเหมือนกันก็เพิ่งเข้ามาใหม่ในสัปดาห์นี้นะครับรหัสแผน 1-8-14 ไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับหนึ่งตัวแรกคือทวีปยุโรป ต่อไป 8 นะครับ 8 ให้เลือกที่ลีกฝรั่งเศสดิวิชั่น 2 ครับกดไป แล้วก็เลื่อนลงมาครับ ให้เลือกที่สโมสรเอสเซนอิเตียนครับรหัสแผน 1-8-14 กด done ไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ครับ กด default ไปนะครับก็จะเป็น formation 4-1-4-1 ที่ปีกจะยืนต่ำตรงนี้นะครับ แนะนำเลย เปลี่ยนตรงนี้เป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกแต่โอเคมากๆครับ มันจะเติมดีมากๆนะครับ ถ้า 2 ตัวนี้เป็นมิดฟิลด์ตัวรุก มันจะเติมแบบนี้ครับ เติมแบบนี้ครับ แล้วก็เปิดโหม่ง Gaming โอ้โห สุดจัดแน่นอนครับ มันก็จะเป็นถ้าทำเกมรุกมันก็จะเป็น formation 4-1-4-1 อะไรแบบนี้นะครับ หรือจะเป็นแบบ 4-1-1-4 อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ลองเล่นดูนะครับ รับรองว่าคุณจะติดใจแน่นอนแท็กติก Out Wide รหัสแผน 1-8-14 ต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นแผน 4-1-4-1 ที่ปีกจะยืนสูงนะครับปีกยืนสูงนะครับ รหัสแผนตรงนี้ก็คือ 513 กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ 5 ตัวแรกก็คือทวีปแอฟริกา แล้วก็ให้เลือกที่ National ครับ แล้วก็ให้เลือกที่ ทีมชาติโมร็อกโกครับรหัสแผน 513 กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ กด default ไป นี่ครับ ถ้าใครจะเล่นแผน 4141 แบบนี้ก็ สไตล์เอาไวนะครับ ก็แนะนำทีมชาติโมร็อกโกครับรหัสแผน 5 1 3 โอเคนะครับ ไปดู แผน 4-3 กันบ้าง แท็กติกเอาไวหรือสไตล์เอาไวครับรหัสแผน 518 กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ 5 ตัวแรกคือทวีปแอฟริกา ต่อไป 1 ให้เลือกที่ National ครับ แล้วก็ให้เลือกที่ทีมชาติกินีรหัสแผน 518 กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ กด default ไปนี่ครับ ก็จะเป็น formation 4-3-3 ถ้าใครจะเล่น แท็กติกเอาไวหรือสไตล์เอาไวก็แนะนำทีมนี้นะครับ ทีมชาติกินีรหัสแผน 518 ไปดูแผน 4-3 ที่กองกลางจะยืนแบบเรียงกันแบบนี้นะครับ เรียงกันแบบนี้ถ้าใคร ใช้เทคนิคเอาไวหรือชอบเทคนิคเอาไวก็แนะนำทีมชาตินี้นะครับรหัสแผน 5 1 12 กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ 5 ตัวแรกคือทวีปแอฟริกา ต่อไป 1 ให้เลือกที่ National ครับ แล้วก็ให้เลือกที่ทีมชาติ ที่ 12 ครับ ทีมชาติแคเมรูนครับรหัสแผน 5 1 12 กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ กด default ไป นี่ครับ ก็จะเป็น formation 4-3 ตัวนี้แนะนำนะครับ ให้มีมิดฟิลด์ตัวรับ 1 ตัวถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับนี่ครับมันก็จะยืนเรียงกันแบบนี้ปีกสองข้างก็จะยืนห่างกันนะครับ โอเค เปิดวง gaming ตึงๆ แท็กติกเอาไวรหัสแผน 5 1 12 ทีมชาติแคเมรูนครับ ต่อไปไปดูแผนยอดฮิตที่เป็นแผนเดิมแผนเก่านะครับ ที่ผมจะแนะนำนะครับเผื่อใครกำลังตามหาอยู่ ไปดูแผนแรกครับ รหัสแผน 5 1 13 กดที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ 5 ตัวแรกคือทวีปแอฟริกา ต่อไป 1 ให้เลือกที่ National ครับ แล้วก็ให้เลือกทีมที่ 13 ทีมชาติแซมเบียรหัสแผน 5 1 13 กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป นี่ครับ จะเป็นแผนยอดฮิตเลยก็ว่าได้ครับ อีกหน่อยผมว่ามันจะหายไปครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็น ช่วงทัวร์นาเมนต์ African Nation Cup นั่นเองครับ แผนก็จะเปลี่ยนไปตามแท็กติกของชีวิตจริงของทีมชาตินั้นๆนะครับ ต่อไปทีมนี้แลแน่นอนรหัสแผน 5 1 13 โอเค ถ้าใครจะเล่นก็แนะนำตัวนี้เป็นตำแหน่ง มิดฟิลด์ตัวรุกนะครับ ไม่แน่สัปดาห์หน้าอาจจะหายก็ได้ครับ แผนนี้เล่นเข้ามือมาก แนะนำเลยครับ2เทคนิคเทคนิค Possession Game แล้วก็เทคนิค Out Wide ครับรหัสแผน 5-1-13 ทีมชาติแซมเบียครับ ต่อไปไปดูหน้าคู่มิดฟิลด์ตัวรุก 2 ตัวกันบ้าง แท็กติก Out Wide ครับรหัสแผน 1 13 15ไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ 1ตัวแรกทวีปยุโรปครับ แล้วก็ ให้เลือกที่ลีกสเปนดิวิชั่น2ครับกดเข้าไป เดินลงข้างล่างครับ ให้เลือกที่สโมสรนี้นะครับนี่ลิกาเนส AB ครับรหัสแผน 1 13 15 กด done ไป back กลับ มาดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปนี่ครับ ถ้าใครจะเล่น formation 4-2-2 ที่มีตำแหน่ง มิดฟิลด์ตัวรุก 2 ตัวแบบนี้นะครับ ก็แนะนำ ทีมนี้นะครับแท็กติก Out Wide รหัสแผน 1 13 15 ไปดูปีก 2 ข้างแบบนี้นะครับนี่จะถามออกมาแบบนี้นะครับ แท็กติก Out Wide ครับ ถ้าใครชอบเปิดโหม่ง gaming ทีมนี้ต้องเข้าครับรหัสแผน 3 4 4 กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ 3 ตัวแรกก็คือ North and Central America ต่อไป 4 ให้เลือกที่ National ครับ แล้วก็ให้เลือกทีมที่ 4 ครับ ทีมชาติจาเมกาครับรหัสแผน 3 4 4 กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ กด default ไป นี่ครับก็จะเป็น formation 4-4-2 แต่แนะนำตัวหนึ่งเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับถือว่าจะโอเคนะครับ ถ้ามันเป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์ทั้งคู่มันจะเติมขึ้นไปหมดนะครับ มันจะไม่มีตัวรับหนึ่งตัว เพื่อจะมาเก็บกวาด ก่อนที่จะถึงตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับเปิดโหม่ง gaming ตึงๆรหัสแผน 3 4 4 แท็กติก Out Wide ทีมชาติจาเมกาครับ โอเค ไปดูแผนสุดท้ายของคลิปนี้ อันนี้จะเหมือน แผนแรกที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้นะครับ แต่ มิดฟิลด์ตัวรับตรงนี้จะยืนชิดกันกับ กองหลังนะครับ แท็กติก Out Wide รหัสแผน 1 17 14 กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ หนึ่งตัวแรกคือทวีปยุโรป ต่อไป 17 ให้เลือกที่ National ครับ แล้วก็ 14 นะครับ ให้เลือกที่ทีมชาติยูเครนครับรหัสแผน 1 17 14 กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ กด default ไป นะครับก็จะเป็น formation 4-2-3-1 ที่ตำแหน่งกลางรับตัวนี้จะยืนชิดกันกับกองหลังนะครับ รับแน่นๆ เปิดโหม่ง gaming ตึงๆ ครับรหัสแผน 1 17 14 แท็กติก Out Wide ทีมชาติยูเครนครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ 10 แผน Out Wide ที่ยืนสวย และเล่นเข้ามือประจำสัปดาห์นี้นะครับ ถ้าใครชอบแผนไหนก็ เซฟไว้นะครับเพื่อ สัปดาห์หน้าวันพฤหัสหน้านะครับมันอัปเดตเผื่อมันหายไปนะครับแต่ละแผนสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับถ้าใครอยากได้แผนไหนสไตล์ไหนหรืออยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจัดให้แน่นอนครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง Pes mobile ด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ